สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็ มาลุยงานหนักอยู่ในสวน นั่นก็คือการตัดหญ้า ก็ถือว่ามัน ถึงรอบในการตัดเนาะ ซึ่งที่จริงจะว่าไปแล้ว มันก็ไม่เป็นรอบเป็นอะไรหรอกขึ้นอยู่ที่ความสะดวกมากกว่า อย่างช่วงนี้ผมก็มีภารกิจในการ ปลูกป่าอยู่ ก็เลยว่างเว้นจากในส่วนโซนที่เป็นสวนผสมไปค่อนข้างจะนานอยู่เราหญ้ามันก็ขึ้นรกมาก อ่าเกี่ยวกับประเด็นหญ้ารกนี่แหละ วันนี้ มีเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ฟังเนาะ คือ ก็จะมีบรรดา พี่น้องเพื่อนบ้าน แล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาสวนผมนี้มันอยู่ติดถนน เขาไม่เห็นสวนผมหญ้ามันขึ้นรกๆอย่างนี้ เขาก็สงสัย เอ๊ะทำไม <laughs> เจ้าของสวนนี้ไปทำอะไรอยู่ อ่าทำไมจึงได้ปล่อยให้หญ้ามันขึ้นแล้วก็ปล่อยให้สวนมันรกรุงรังอย่างนี้ แล้วก็อีก ก็มีอีกที่มาเห็นก็บอกว่าเอ๊ะ หญ้าที่ขึ้นรกๆนี้ขอได้ไหมจะมาเกี่ยวจะมาตัดเอาไปให้วัว อ่า ที่จริง <laughs> บางครั้ง ผมก็ไม่พูดอะไรหรอกผมก็ได้แต่ยิ้มยิ้ม แต่บางที ก็ได้มีโอกาสในการพูดคุย อธิบายทำความเข้าใจ เกี่ยวกับโดยเฉพาะผู้ที่ จะมาขอ ตัดไปให้วัว ซึ่งถ้าเขามาถึงสวนแล้วขอตัดอันนี้ผมจะให้ตัดอยู่ให้เกี่ยวอยู่ ในรอบที่เขามานั่นแหละแต่ก็บอกเขาว่า ให้ครั้งเดียวนะ <laughs> ต่อไปไม่ได้ให้แล้วเนื่องจากว่า หญ้าที่ผมปล่อยให้มันขึ้นอยู่ในสวนนี้ที่จริงแล้วอันนี้คือ อาอาหารที่ผมใช้ปรับปรุงบำรุงดินอยู่ในสวน คือในสวนผมนี้ ก็จะอธิบายให้เขาฟังว่าผมทำเป็นลักษณะของเกษตรอินทรีย์เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมปฏิเสธการใช้ปุ๋ยเคมีทุกชนิด แล้วก็ ผมจะใช้หญ้านี้ ในการปรับปรุงดิน เพื่อให้ดินมัน มีความร่วนซุยมีอินทรีย์วัตถุมีธาตุอาหารอะไรต่างๆที่มันเกิดการปลดปล่อย จากกระบวนการย่อยสลายของ หญ้า ที่ มีจุลินทรีย์ มีสัตว์เล็กๆพวกไส้เดือนพวกอะไรต่างๆนี้เข้ามากินเข้ามาย่อยสลายแล้วก็จะเกิดการปลดปล่อยธาตุอาหาร ไว้อยู่ในดินทีนี้เมื่อดินมันดี ต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้เนี่ย มันก็จะเจริญเติบโต แล้วก็ งาม มีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญมันมีความต้านทานโรคในตัวของมันเอง ก็จะได้มีการอธิบายทำความเข้าใจกันอย่างนี้ ส่วนผู้ที่ ท้วงติงหรือว่าไปนินทาว่าเจ้าของสวนอาจจะขี้เกียจ <laughs> โดยการปล่อยให้สวนรก อันนี้ก็ช่างเขาแล้วแต่เขาจะคิดเขาจะอะไร คือเขาไม่รู้หรอกว่าในแต่ละวันผมทำอะไรอยู่ในสวน อ่าช่วงนี้ภารกิจในการปลูกสร้างป่า ถือว่ามันค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสอยู่ ก็เอาเวลาแล้วก็เอากำลังแรงกายแรงใจไปทุ่มลงอยู่ตรงนั้น แต่วันนี้ก็งานปลูกสร้างสวนปลูกสร้างป่ามันต้องหยุดชะงักไปเนื่องจากว่าฝนมันทิ้งช่วงไปนาน ตรงนั้นมีการตัดหญ้าออกให้มันเตียนเพื่อที่จะสะดวกต่อการปลูกไม้ป่า ทีนี้พอหญ้ามันออกเตียนออกโล่งดินที่อยู่ด้านล่างมันก็แห้ง ก็เลยว่าหยุดไว้ก่อนรอให้ฝนมาก่อนจึงจะไปปลูก เนื่องจากว่าผมปลูกผมจะไม่มีการให้น้ำจะปล่อยให้ธรรมชาติดูแลเอง ดังนั้นก็เลยหยุดงานในการปลูกสร้างป่าเพื่อที่จะเอาเวลามาตัดหญ้าที่อยู่ในสวนนี่แหละ คือเกี่ยวกับเกี่ยวกับหญ้าเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับอะไรนี้ ผมเฝ้าสังเกตมาในสวนในสวนที่ผมทำเป็นสวนผสมนี้คือคือสามปี และก่อนหน้านั้นมันเป็นสวนยางพาราอันนี้ผมก็ทำเป็นรูปแบบของเมื่อก่อนผมจะทำเป็นปลอดสารพิษ คือไม่ใช้พวกสารพิษสารเคมีพวกยาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราอะไรต่างๆที่เคมีที่เป็นพิษ แต่ว่ามีการใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ ผมเริ่มมาปฏิเสธปุ๋ยเคมีก็สามปี คือไม่มีการใช้เลย ใช้แต่ปุ๋ยคอก ทีนี้ผมสังเกตหญ้าที่อยู่ในสวนผมนี้ช่วงที่ผมทำสวนผสมนี้ใหม่ๆหญ้ามันขึ้น มันก็จะมีบางส่วนมันก็จะเอองามดี บางส่วนมันก็เหลืองๆแคระแกรนๆแล้วก็ที่ผ่านมานี้ผมก็ไม่เคยว่าจะเอาอะไรไปใส่ให้หญ้ากิน ก็ปล่อยให้ขึ้น ตัดปล่อยให้ขึ้น แล้วก็ตัดปล่อยให้ขึ้น แล้วก็ตัดอย่างเงี้ยหมุนเวียนหมุนเวียนหมุนเวียนปีละหลายๆรอบ ก็จะจะสังเกตเห็นว่าตรงบริเวณที่หญ้ามันเป็นเหลืองๆเป็นแคระๆเป็นอะไรนี้ อาการนั้นมันไม่มีหญ้าตรงนั้นมันก็เริ่มเขียวเริ่มงาม เริ่มมีความสมบูรณ์ แล้วก็เมื่อเวลาไปดูดินที่อยู่ด้านล่างนั้น ดินก็จะร่วน ดินจะมีพวกสัตว์เล็กๆมีพวกไส้เดือนมีอะไรมาชอนชัยอยู่เยอะแยะ ดังนั้นว่าผมก็เลยเห็นว่าประประโยชน์จากการปล่อยให้หญ้าขึ้นแล้วเราตัดลงนี้มันสามารถที่จะปรับปรุงบำรุงดินให้ดินมันมีความร่วนซุย แล้วก็ดินมันมีธาตุอาหารได้ดี ทีนี้ผมก็เลยช่วงนี้ก็แม้แต่ปุ๋ยคอก ผมก็พยายามที่จะลดลงลดลง ผมมาคิดดูว่าในการทำเกษตรอินทรีย์นั้น งานของเรามันต้องเบาไปไปหน้า ไม่ใช่ว่า เราทำอินทรีย์เราจะต้องทำปุ๋ยหมัก เอาใบไม้เอาหญ้าเอาอะไรมาทำปุ๋ยหมักแล้วก็เอาไปให้ต้นไม้กิน อ่าอันนั้นเนี่ยคือช่วงใหม่ๆผมทำอยู่ช่วงแรกๆก็จะมีการทำปุ๋ยหมัก ไปกวาดใบไม้มา เวลาตัดหญ้าตัดอะไรก็เอามากองหมักใส่จุลินทรีย์ใส่กากน้ำตาลใส่รำใส่ ปุ๋ยคอกอะไรลงไปนู่นนี่นั่น หมักเสร็จ เอาไปให้ต้นไม้กิน แต่ทีนี้ทุกวันนี้ผม ไม่ทำอย่างนั้นแล้ว ผมถือว่างานตรงนั้นมันมันจบไปแล้ว ช่วงใหม่ๆ ก็สมควรทำอยู่แต่ตอนนี้คือ อ่า ถือว่ามันจบไปมันผ่านไป ทุกวันนี้ก็คือปล่อยให้หญ้าขึ้นแล้วตัดเกิดการย่อยสลายอยู่ในพื้นที่ในพื้นดินนั่นเลย แล้วก็ในการพวกทำน้ำหมักชีวภาพอะไรต่างๆนั้น อ่าผมก็จะเห็นเนาะ หรือพี่น้องก็อาจจะเห็นว่า อ่าผู้ที่ทำเขาบอกว่าทำเกษตรอินทรีย์ทำอะไรต่างๆนี้เขาก็จะมีถังน้ำหมักหลากหลายชนิดสูตรนั้นสูตรนี้สูตรนู่นสูตรนี่ ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเห็น อันนี้ อันนี้ที่ผมเคยเห็นนะ ส่วนใหญ่ อ่าหมักกันเป็น ห้าสูตรสิบสูตร แต่ไม่ได้ใช้ หมักไว้แล้วก็เอาไปไว้อวดกันเอาไว้อ้างกันนั่นแหละว่าตัวเองทำน้ำหมักเอาไว้ใช้เอง แต่ที่จริงไม่ได้ใช้ อ่าผมเลยว่า ผมไม่ทำอย่างนั้น เศษ อาหารเศษ ผักเศษผลไม้อะไรต่างๆอยากจะให้ต้นไม้ต้นใดกิน เราเอาไปเทใส่เลย ใน บริเวณรอบๆทรงพุ่มเราก็ไปเทเทเป็นกองก็ได้เทกระจายก็ได้ มันก็จะมีสัตว์เล็กๆมากิน มีไส้เดือนมากินมีมดมีนู่นมีนี่มากินเมื่อมันกินมันก็มีการขับถ่ายมันมีการย่อยสลายส่วนหนึ่งมันเน่ามันเปื่อยมันเป็นน้ำมันก็ซึมลงไปในพื้นดินบริเวณรอบทรงพุ่มของต้นไม้ต้นไม้ก็สามารถที่จะ ดูดไปกินได้เลย เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปเสียเวลาเสียต้นทุนเสียอะไรในการไปหมัก คือตรงนั้นผมไม่ทำแล้ว อย่างกรณีมะม่วงอ่าผมนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงนี้ ช่วงไหนที่ มันออกมาเยอะๆกินไม่ทันขายไม่ทัน อันนี้อยากให้ต้นไหนกินเราก็เอาไปใส่ มีทั้งวางไว้เฉยๆกับ ฝังลงดิน อ่าตอนนี้ผมกำลังทดลองอยู่ว่าการฝังลงดินนี้ น่าจะได้ ได้ประโยชน์สูงสุดกว่าเราวางไว้ด้านบนเพราะว่าวางไว้ด้านบนนี้มันจะมีบางส่วนที่มันสูญเสียไป เกิดการระเหยเกิดการระเหิดของธาตุอาหารแต่หากฝังลงดินผมคิดของผมเองว่ามันจะเกิดการเน่าเปื่อยย่อยสลายอยู่ในดินนั่นเลย ธาตุอาหารต่างๆจะไม่สูญเสีย ตอนนี้ก็ เราอยู่ในช่วงของการ <laughs> วิจัย <laughs> ต้องพูดให้มันเท่ด้วยหน่อยเนาะอยู่ในช่วงของการวิจัยว่า มันตอบสนองอย่างไรดี ก็พยายาม โดยใช้หลักว่า มะม่วงผมจะไม่ให้มะม่วงกินผมจะไปให้อย่างอื่นกินเอาไปให้ทุเรียนให้มะพร้าว ให้อะไรกิน กล้วย ผมจะไม่ให้กล้วยกินก็จะไม่ให้มะม่วงกินให้ทุเรียนให้มะพร้าวอะไรกินอย่างเงี้ยโดยการสับเปลี่ยน สับเปลี่ยน พืชแต่ละชนิด คืออ่าคิดว่า อ่าอย่างกรณีกรณีใบไม้ ผมสังเกตว่าในสวนผมนี้มีการปลูก พืชหลากหลายชนิด มีทุเรียนมีกล้วยมีมะม่วงมีมะพร้าวมีไผ่ เมื่อก่อนจะมีมะละกอมีอะไรด้วย แล้วก็ พืชแต่ละชนิดมีการร่วงหล่นของของใบของอะไรต่างๆ ทีนี้มันเกิดการผสมปนเปกัน หญ้าด้วยตัดลงเกิดการย่อยสลายผสมปนเปกันเหมือนกับว่าธาตุอาหารมันมีความหลากหลาย เมื่อมันมีความหลากหลายก็สังเกตเห็นต้นไม้ว่ามันมีการเจริญเติบโตที่ดีทั้งทั้งที่ ผมแทบไม่ได้ใส่อะไรแล้ว มีปุ๋ยคอกบ้างเล็กน้อยนิดหน่อย ยิ่ง พอเข้าปีที่สามอันนี้ปีนี้ครบสามปี ยิ่งใส่น้อยลงไปอีกน้อยกว่าช่วงสองปี การที่ผมจะใส่นั้นผมจะสังเกตดูที่ต้นไม้ว่าเขามีอาการเป็นเป็นแบบไหน ดูใบของเขา เอ๊ะใบมันซีดไหมถ้าใบซีด นั่นแสดงว่า เขาเรียกอาหารเขาต้องการอาหารถ้าใบไม่ซีด ใบยังมีความเขียวความเงาความมันอยู่นั่นแสดงว่าอาหารเขายังเพียงพออยู่ มันก็จะสังเกตเห็นว่า รอบของการให้อาหารจากปกติ ที่ผมให้เมื่อก่อนผมให้ให้ปุ๋ยคอกลงไปเอาฟางกลบ ก็จะสังเกตดูที่ฟาง ฟางย่อยฟางย่อยหมดอันนั้นก็คือรอบของการใส่อาหารแต่ทุกวันนี้ อ่าบางทีฟางมันย่อยหมดแล้วแต่ว่า อ่าต้นพืชต้นอะไรใบมันยังเออมีความ เขียวความมันอยู่ อันนี้ก็จะยังไม่ให้ก็ทอดระยะออกไปอีกก็เหมือนกับว่ารอบในการให้อาหารให้ปุ๋ยคอกนี้มัน มันห่างออกไป นั่นมาจากอะไร ตามความเข้าใจของผมผมก็คิดว่ามันมาจากความหลากหลายของ ใบไม้ที่ร่วงหล่นความหลากหลายจากหญ้าต่างๆที่มันขึ้นอยู่ในสวน แล้วผมใช้วิธีในการตัด ให้มันย่อยสลายลงในดิน ธาตุอาหารมัน เหมือนกับว่ามันถูก หมุนเวียนปลดปล่อยกลับลงไปในดิน จุลินทรีย์พวกไส้เดือนอะไรต่างๆไส้เดือนเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นดินเยอะ เมื่อมากินพวกเศษซากอินทรีย์วัตถุมีการขับถ่ายมูลออกมามีการ ขับถ่ายของเสียอะไรออกมาซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นอาหารของต้นพืชอย่างดีแล้วก็พวกจุลินทรีย์ต่างๆที่มันเข้ามาอยู่มันมีอาหารเยอะแยะพวกเศษซากอินทรีย์วัตถุมีพวกหญ้าสดที่ตัดลงไปพวกน้ำเลี้ยงของหญ้าสดๆนี้มันจะมีน้ำตาลเป็นอาหารอย่างดีของจุลินทรีย์ เมื่อจุลินทรีย์ได้อาหารได้น้ำตาลมันจะเกิดการขยายตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ทีนี้จุลินทรีย์มันจะเป็น เป็นเซลล์ชีวิตที่มีอายุสั้น ขยายตัวขยายตัวตัวที่เกิดก่อนมันก็จะตายหมดอายุแต่ว่าซากของจุลินทรีย์นั้นมันประกอบไปด้วยโครงสร้างของจุลินทรีย์มันจะเป็นพวกโปรตีนพวก มีแร่ธาตุอะไรต่างๆอยู่ในนั้นมากมายเมื่อมันตายหมดอายุลงตัวของจุลินทรีย์เองที่หมดอายุลงเนี่ยยังกลับกลายมาเป็นธาตุอาหารของต้นไม้ได้อีกด้วย ดังนั้นเมื่อมันมีความหลากหลายมีความ ออยู่ในในพื้นที่ของเราเนี่ยทั้งจุลินทรีย์ทั้งสัตว์เล็กๆอยู่ในดินเนี่ยมันจะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินของเรา ต้นไม้ก็สามารถดูดไปใช้เราก็ไม่ สิ้นเปลือง ไอ้พวก อาหารที่จะที่จะเราจะเอามาให้ อันนี้สังเกตได้จากในป่า ต้นไม้ที่อยู่ในป่า จะมีความมีการเจริญเติบโต สุดยอดมากทั้งทั้งที่เราไม่เคยเห็นใครเอาปุ๋ยไปหว่านใส่ในป่าไม่เคยมีใครเอาปุ๋ยคอก ไปใส่ในป่าแต่ทำไมดินในป่ามันดีนั่นก็คือเกิดจากการแลกเปลี่ยนธาตุอาหารของต้นไม้หลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เมื่อดินดีต้นไม้ก็จะงามผมอาศัยหลักนี้ เอามาใช้ในการดูแลสวน อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง ส่วนที่ที่ผมเล่ามานี้ก็ ผมก็ได้มีการอธิบายให้ผู้ที่สงสัย <laughs> นี่แหละว่า ผมทำสวนแบบไหนลักษณะอย่างไร แต่ผมจะไม่ไม่ไปพูดทั่วไป ไม่ไม่เวลาไปเห็นสวนของเพื่อนบ้านของคนอื่นผมจะไม่ไปบอกเขาว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้อันนี้ผมจะไม่พูด แต่ ถ้ามาหาผมที่สวน มาถามผมว่าผมทำอย่างไร ผมให้อะไร กับต้นไม้ผมใส่ปุ๋ยอะไรนู่นนี่นั่นหรือมี เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาในในใต้คลิปที่ดูคลิปผมไปว่าผมใส่ปุ๋ยอะไรปุ๋ยสูตรอะไร ผมก็เลยบอกว่า <laughs> ที่ยังให้ก็คือปุ๋ยคอก แล้วก็ทุกวันนี้ก็พยายามลด โดยการใช้หลักธรรมชาตินี่แหละ หลักของการหมุนเวียน แลกเปลี่ยนธาตุอาหารของพืชที่หลากหลายชนิดที่เราเอามาปลูก คละเคล้ากันไป ต้นไม้ก็จะงาม ก็อย่างที่สวนผมเนี่ย ก็อย่างที่เห็นนี่แหละ อันนี้ก็ถ้ามีใครสงสัย เพื่อนบ้านผ่านไปผ่านมา มีโอกาสได้มาแวะเข้ามาคุยกับผม ผมก็จะอธิบายหลักการนี้ให้เขาฟัง แล้วก็มีอีก <laughs> ในเรื่องของการปลูกป่า อันนั้นก็เป็นประเด็น <laughs> ปลูกป่าแล้วจะกินอะไร <laughs> ทำไมต้องปลูกป่า ทำไมไม่ปลูกมัน ทำไมไม่ปลูกนู่นนี่นั่น เหมือนที่เขาคิด อันนั้นก็เรื่องยาวเหมือนกัน แต่ผมจะไม่เอามาพูดตรงนี้หรอก เอาไว้พูดในในคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกป่าดีกว่า ซึ่ง เขาก็ว่าผมบ้าอยู่ <laughs> คิดไม่เหมือนชาวบ้าน ทำแบบนี้มันจะได้อะไร ทำแบบนี้มันจะอยู่ได้อย่างไร <laughs> ก็ไม่รู้แหละ ผมก็อยู่ของผมมาได้ <laughs> มีความสุขดี ร่างกายก็แข็งแรงดี เพราะว่าไม่ได้มีการผจญกับสารพิษสารเคมีแต่อย่างใด และที่สำคัญผมมีความสุขในการทำกิจกรรมในสวนผม อาจจะเหนื่อยบ้าง เหงื่อออกทุกวันแหละ แต่ว่ามันมีความสุข มันได้เหมือนกับว่ามันได้ปลดปล่อย เราได้ใช้กำลังออกไป ยิ่งใช้มันยิ่ง มันยิ่งเพิ่มพูน กำลังนี้ไม่ใช่ยิ่งใช้ยิ่งหมดเหมือนใช้เงิน กำลังยิ่งใช้เรายิ่งได้ ทีนี้ อ่าผลิตผลที่อยู่ในสวน ก็มีทั้งจำหน่าย มีทั้งให้ ผมว่าบางบางครั้งอาจจะให้นี่เยอะกว่าการการขาย ก็มีคนสงสัยเลย เราให้เขาหมดอย่างนี้เราได้อะไร ก็ไม่รู้จะตอบยังไง <laughs> มันได้ความสุข การที่เราได้แบ่งปัน บางทีผมคือไม่ไม่ได้หวังอะไร เราไม่ได้หวังว่าเราให้เขาแล้ว เขาจะให้เราตอบ หรือว่าเราให้เขาแล้วเขาจะเอากิตติศัพท์ของเราไป ร่ำลือ อันนี้ไม่ได้หวัง คือให้เพราะอยากให้ ให้เพราะอยากแบ่งปัน แล้วเรามีความสุข ที่เราได้ให้ เรารู้สึกว่าจะออกนอกเรื่องไปนะ <laughs> นั่งพูดประเด็นเกี่ยวกับหญ้ารก เอาไปมากลายมีธรรมะก็ถือว่ามันมีสาระบ้าง นอกประเด็นบ้าง คลิปนี้ก็คือมาพูดคุย ก็ไม่ได้ว่าจะมาตัดหญ้าให้ดูหรอก เพราะว่าคลิปเกี่ยวกับการตัดหญ้าผมก็ทำอยู่บ่อยๆ เราพูดกับเกี่ยวกับเรื่องดินเรื่องจุลินทรีย์อะไรต่างๆ ก็พูดไว้อยู่หลายคลิป คลิปนี้ก็เหมือนกับ <laughs> ทำงานอยู่ในสวนไป บางทีมันมีอารมณ์นึกอยากจะพูดคุย อยากจะ นำเสนอความคิดนำเสนอไอเดียอะไรต่างๆ ก็เลยเอากล้องมาตั้ง แล้วก็นั่งพูดนะ ประมาณนี้แหละ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับกันก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ ผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ